และนี่คือหนึ่งสุดยอดเครื่องรางหายาก ไม่ถูกเก็บลืมก็สูญหายตามกาลเวลา ให้คุณทางด้านป้องกันสะท้อนย้อนกลับทุกชนิด ทั้งอาวุธศาสตรา ของสายดำที่มาจากผู้ปองร้าย ไม่ว่าจะเป็นหุ่นพยนต์ บัวธนู เสกตะปูเข้าท้อง กันได้หมดครับ และเครื่องรางที่อยู่ในมือผมนี้ก็คือ ลูกสะกดกระดอนสะท้อนหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือ จังหวัดสมุทรสาคร โดยกระดอนสะท้อนหลวงพ่อรุ่งทำมาจากไม้กาฝากที่อยู่บนต้นกระท้อนเท่านั้น เป็นอุปเท่ห์ในการใช้ชื่อเพื่อสะท้อนย้อนกลับ สำหรับขั้นตอนการทำกระดอนสะท้อนจากปากคำของตาชื่น ฉิมมณี อดีตเคยรับใช้ปฏิบัติหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือ และเป็นผู้ที่มีส่วนร่วมในการทำลูกสะกดนี้ ขั้นตอนโดยการนำเอากิ่งกาฝากที่อยู่บนต้นกระท้อนที่มีลักษณะเป็นท่อนตรงยาวประมาณ 2-3 นิ้ว เมื่อได้มาแล้วจะทำการกลึงเหลาจนเรียบสนิท แล้วนำท่อนกาฝากนั้นมาผูกตรึงกับหลัก เพื่อเจาะรูด้วยเหล็กหมาด ปั่นจนทะลุทั้งหัวและท้ายแล้วนำเลื่อยมาแบ่งเป็นลูก ลบมุมให้กลม บางลูกจะมีการอุดแกนโลหะเอาไว้ อย่างเช่นตะกั่วหรือทองแดง เป็นการเสริมความคงทนไม่ให้สึกกร่อนได้ง่าย เป็นสุดยอดเครื่องรางแห่งการป้องกัน เป็นมหากันสิ่งอวมงคลอย่างเด็ดขาด สอดไส้ตะกรุดมหากระดอนดังว่า คนกระทำมากระดอนตัวตาย สัตว์กระทำมากระดอนสูญหาย ผีกระทำมาสะท้อนมลาย กระดอนหมดหายร้ายกลายเป็นดี และนี่คือหนึ่งลูกสะกดของเมืองไทยที่ให้คุณทางด้านมหากันสะท้อนอย่างดีครับ